หว่านแหเทิงโคกครับมื้อนี้ มื้อนะ ห่างแหแล้วเพิ่นสิไปหว่านหยังน้อ อยู่โคกคักโคกแน่ แดดเปรี้ยงๆ มื้อนี้เพิ่นสิมาหว่านหยังน้อ นายพราน มื้อนี้
โอ้ย หากินสระก็ได้ปลาสระแหละครับ
อ้าว สงสัยจะหว่านนี่ อ้าว หนึ่ง สอง สาม เบ้ย
พี่น้อง
มีอีกบ่
หว่านสระก็ได้ปลา
บ่กลมปานนี้ว่าติ
หนูไม่อยู่ หนูนี่
มา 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 รอชมผลงานครับมื้อนี้ ได้นี่สิแห้ว <laughs> อุปกรณ์เฮา
หว่านปลาสระก็ได้กินสระคือเก่า
อ้าว ขึ้นมา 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 เบิ่งกันนะ แม่นี่ แม่บาดนี่
ต่อยังไงว่ายาง
ใครจะเป็นคนเสียสละ โอ้ มาแล้ว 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 ไพ่ยวนยวดยวดยวดมาแล้ว
ไพ่ยังไง ไพ่ยา
บึบ บึบ บึบ
ปลาวะเนาะ
มีปลา โอ้ โอ้ ขาวขาวมาแล้ว
มีลูกปลา ไม่มีปลาหรอก บ่
โอ้ย อุ้ย ได้อยู่ เอามาโค เอา
ตัวใหญ่
ไหนล่ะตัวปลาเรา ทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ครับ นี่ โอ้ ลูกปลาพันปลามาเด้อ
เอาปลายังวะ คือสีนี่
ปลานิลดำ หนึ่ง สอง
ผมมีว่าปลาสร้อย
เอา เอ้ย ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์ เอาแม่นหล่น
แม่เว้ย
ยัง
เบี่ยงไม่ถึงน้ำ
เห็นหน่อยไม่ต้องเอา
เอาปลด ปลด ปลด อันตัวน้อยก็ปล่อยขึ้นไว้ ถ่ายมันใหญ่
โอ้ นาทีเข้าจะท้องปอง โอ้ย
สองเทื่อแล้ว โยนบ่ลงน้ำ
มีตัวใหญ่มาก ปลา หมดแล้วปลา
แหมันหมานจังใด คนตึกจังบ่หมาน
อ๋อ มันไม่ปลาแล้ว ปลามันบ่มีอะเนาะ กินดูก็ดู
บาทเดียว พอ ไปกลับ มาต่อไปก็ยังสิบ่คือดอก